ไปต่อนะ อันนี้อยู่ในไฟล์อันที่สองนะคะ ล่าสุดเนาะในกลุ่มใน Open Chat เลยนะคะ มันจะอยู่เขียนว่า quantifier 2นะคะ มี 8 หน้านะคะ ก็ วันนี้ไม่น่าจบหรอกแต่ว่านะคะ ก็มาลองดูกันนะคะ ก็เราจะไปที่ quantifier ก็คือตัวบอกจำนวนตัวต่อไปนะคะ คืออันนี้จะเป็นตัวที่ง่ายนิดนึง คือตัวคำว่า lots เนาะเจอบ่อย lots a lot of แล้วก็ plenty of นะคะ ทั้ง 3 คำอะค่ะ แปลว่ามากหมดเลยเว้ย แปลว่ามาก แปลว่าจำนวนมากนะคะ ทีนี้ถามว่าเวลาใช้มันใช้ต่างกันยังไงเนาะ คือมัน versatile มาก มันใช้ได้ทุกกรณีเลยนะคะ เช่นสมมุติ lots หรือ a lot of หรือ plenty of บวกกับนามนับไม่ได้ ถ้าบวกกับนามนับไม่ได้ เช่นอะไร lots of milk lots of water lots of love นึกออกไหมเวลาที่เราใช้ verb อะค่ะ verb ที่ตามมาก็จะต้องเป็น verb เอกพจน์ ถูกไหมเช่นที่บอกว่า lots of อะไรดี lots of milk is in the fridge อ่ะ ได้ไหม lots of milk เห็นปะ milk คืออะไร milk คือนามนับไม่ได้แกเห็นปะนึกออกปะทีนี้ is อะ is คือ verb เอกพจน์ที่ผันตาม milk นึกออกไหมคะ ถ้ามันเป็นนามนับไม่ได้ มันจะเป็นเอกพจน์เสมอ ดังนั้น verb มันก็จะต้องเป็นเอกพจน์นึกออกไหมพอมันนับไม่ได้ปุ๊บมันนับเป็นหนึ่งก้อนนะคะ เพราะมันนับเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่ไม่ได้นึกออกไหมคะ ดังนั้น lots lots of เนี่ยผันตามนาม ผันตามนามเนาะ ทีนี้ลองดูตัวอย่างอื่นๆที่แบบพี่ละถ้ามันบวกนับได้พหูพจน์มันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ อ๋อเวลาอ่านตารางพี่อ่านแนวนอนเนาะ เอออ่านอย่างเงี้ย อ่านอย่างเงี้ยคู่กันตามสีแดงนะคะ เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนอันถัดไปเนาะ ทีนี้ถ้านับได้พหูพจน์เช่นที่บอกว่าบ้านหลายหลังถูกสร้างแบบเนี้ยนะคะ อ่านตามแนวนอนเป็นสีม่วงนะคะ ตัวอย่างจะเช่น อยู่นี่นะ ตัวอย่างเช่นที่บอกว่า lots of เนาะหรือ plenty of หรือ a lot of ก็ได้ lots of นับได้พหูพจน์ houses นะคะ เออ พอนับได้พหูพจน์กูยกตัวอย่างบ้านตลอด บ้านกับรถ บ้านกับรถ <laughs> นึกออกแค่นี้นะคะ เออ lots of houses เนาะ นับได้พหูพจน์ใช่ไหมนะคะ verb พหูพจน์เหมือนกัน เช่นอะไร are built บ้านหลายหลังค่ะ ถูกสร้างขึ้น yesterday เมื่อวานนี้อะไรอย่างงี้ Today ดีกว่า โอเคไหม lots of houses are built today นะคะ are เห็นปะ are คือ verb พหูพจน์ houses คือตัวนามนับได้พหูพจน์ทันไหมดังนั้น lots lots of plenty of เนี่ย บวกนามอันไหนก็ได้ ถ้านับไม่ได้ต้อง verb เอกพจน์ ถ้านามนับได้พหูพจน์ verb ก็ผันตามนามก็ verb ก็ต้องเป็นพหูพจน์ ก็เป็น are ไม่เป็น is โอเคไหมนะคะจากตารางเนี่ยคิดว่าน่าจะช่วยเราในการจำประมาณหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมนะคะดูที่ก้อนนี้ก่อนละกันเนาะสีม่วงคือนับได้พหูพจน์ใช่ไหมเขาบอก lots of people เห็นไหมแก people คือนับได้พหูพจน์ learn a foreign language learn นี่คือ verb พหูพจน์ทันไหมเพราะว่าถ้า learn ที่เป็นเอกพจน์มันต้องทำไม มันต้อง learn สิ่งนี้ดิ อันนี้คือ verb เอกพจน์โอเคป่ะ เติม s ไป แต่ถ้าไม่เติม s เป็นพหูพจน์ โอเคไหมทันไหมตรงนี้นะคะ ไปต่อนะ a lot of friends live here เห็นไหม friends พหูพจน์เนาะนามนับได้พหูพจน์ verb ก็เป็นพหูพจน์ตามนาม live here ไม่เป็น lives เติม s ไม่ได้ ต้องเป็น live ธรรมดา นะคะ ทีนี้ไปดู lots of books are needed in schools นะคะ มีหนังสือจำนวนมากที่ เดี๋ยวขอแคปลองหน่อยมีหนังสือจำนวนมากที่เป็นที่ต้องการในโรงเรียนเนาะดังนั้น lots of books books ใช่ไหมนับได้พหูพจน์ verb ก็เป็น verb พหูพจน์ are needed in school โอเคป่ะนะคะทีนี้ลองไปดูตัวอย่างอื่นๆบ้าง แล้วถ้านับไม่ได้เป็นวงแดงๆอยู่ตรงนี้นะคะ ก็อันนี้ plenty of milk เห็นไหม is left is verb is คือเอกพจน์เห็นไหมนมจำนวนมาก นมปริมาณมากเนาะถูกทิ้งไว้ fridge คือตู้เย็นค่ะ ถูกทิ้งไว้ในตู้เย็นเนาะอันต่อไป we have got plenty of time อันนี้ก็ไม่ได้ผันอะไรนะคะ อันนี้ก็คือเอามันมาเติมไว้หลังประโยคเฉยๆให้เห็นว่า เฮ้ย มันบวกนามนับไม่ได้ได้เนาะ plenty of time ก็ได้ time นับไม่ได้ก็เติมได้ plenty of people คนนับได้ก็เติมได้เหมือนกันนะอ่ะ อันต่อไป plenty of money money นับไม่ได้อย่าลืมใช่ป่ะดังนั้นอันนี้ verb ต้องเป็นเอกพจน์และนับไม่ได้ปุ๊บบวก verb เอกพจน์ plenty of money is needed to live in London เงินจำนวนมากเราต้องใช้เงินจำนวนมากในการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในลอนดอนนะคะ เพราะมันแพงอ่ะ อย่างนี้เป็นต้นเห็นภาพไหมนะคะ เห็นพอเห็นประโยคไหมทีนี้ให้เราลองเติมนะคะใน present tense เนาะ จริงๆใน present tense คือเพราะบางอันมันให้เราผันเนาะเออเช่นสมมติ be เป็น present tense เนี่ยให้เราแบบลองเติม is am are ดูนะคะ ก็อ่ะให้เราลองเติมโดยดูจากนามค่ะ โดยดูว่าเฮ้ยแกมันบวกนามนับได้หรือนามนับไม่ได้ ถ้าบวกนับได้พหู ถ้าบวกนับได้พหูเหมือนเดิมเนาะ verb ก็ต้องเป็น verb พหู ถูกป่ะ แต่ถ้าบวกกับตัวที่นับไม่ได้ ก็ต้องบวกกับ verb เอกพจน์อย่างเงี้ยเป็นต้น โอเคป่ะนะคะอ่ะให้ลองทำดูเลยจ้ะ8ข้อน่ารักน่ารักเรื่อง plenty lots อะไรเงี้ยนะคะ ดูการผันเนาะให้เราจำการผันให้ได้ อ่ะ งั้นก็เดี๋ยวเราเฉลยกันเลยแล้วกันเนาะนะคะ อันแรกเนาะ Lots of singers จุดๆ be singing at the concert tonight ก็อันนี้เขาเขียนมาว่าเป็น present tense เนาะดังนั้น present tense เนี่ย ถ้าเราได้ verb to be เนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นตัว is ตัว am ตัว are ถูกปะนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ดูว่า เฮ้ย lots of singers singers มันเป็นพหูพจน์ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเป็น are singing เนี่ยแหละค่ะคำที่เราเติมคือ are singing กำลังร้องเพลงอยู่ที่คอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้เนาะข้อ2 plenty of money money นับไม่ได้แต่นั้นก็ต้องเป็น has ค่ะ พอ has เป็น verb เอกพจน์เนาะ has been securely securely คืออย่างปลอดภัย ถูกเก็บไว้อย่างปลอดภัยในธนาคาร โอเคไหมข้อ 3 a lot of จุดๆ are placed อันนี้เขาให้เราเลือกนาม เราไปดูที่ verb ก่อน are placed คือถูกวางไว้เนาะ place คือวางไว้อันนี้คือ are เป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะดังนั้น a lot of books ค่ะ เพราะว่า furniture มันนับไม่ได้มันเป็นเอกพจน์ ถ้า a lot of furniture ต้องเป็น is placed เนาะซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้เนาะไม่ได้ต้องตอบ books นะคะ ข้อ 4 ค่ะ plenty of information information ข้อมูลนับไม่ได้นะคะ ดังนั้นข้อนี้ต้องเป็น has เนาะ plenty of information has been well explained well explained แปลว่าอธิบายมาอย่างดี ถูกอธิบายมาอย่างดี โดยนักข่าวนะคะ by the reporter โดยนักข่าว ข้อ 5 ค่ะ plenty of students เด็กหลายคนค่ะ eat เนาะ eat นี้เพราะว่าเด็กหลายคนพหูพจน์ verb eat นะคะ กินในโรงอาหาร ข้อ 6 a lot of houses houses เป็นพหูพจน์บ้านหลายหลังถูกป่ะ are sold ค่ะเนาะเป็น verb ก็ต้องเป็นพหูพจน์ตามกัน ถูกขายที่ราคาที่ต่ำมากๆ in the time of recession recession คือภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะเนาะบางทีเราเจอ economic recession อะไรอย่างเงี้ยนะคะข้อ 7 a lot of equipment เนาะ equipment แปลว่าอุปกรณ์นะคะ อันนี้นับไม่ได้เนาะก็อุปกรณ์หลายอันนี้มันหักมันแตกนะคะ มันแบบพังนะคะ อันนี้จะใช้ breaks ที่เป็นเอกพจน์ เพราะว่าผันตาม equipment ที่นับไม่ได้เนาะนับไม่ได้บอกว่าเอกพจน์ก็ breaks during the workshop ค่ะ ระหว่างที่กำลังทำ workshop กันอยู่ ข้อ 8ค่ะให้เติม 2 อัน a lot of จุดจุดจุด mix with butter to make a cake นะคะ ก็อันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องดูว่ามันเอาไปทำเค้กเนาะ chips เนี่ยคือมันฝรั่งใช่ไหมมันฝรั่งทอด ซึ่งพอเอาไปทำเค้กเนี่ยเราอาจจะต้องดูว่าถ้าผันมันต้องผันตามกันด้วยเนาะ เช่นถ้าเราเลือก chips มันต้องเป็น chips are ถูกไหมเพราะมันเป็นพหูพจน์นะคะ แต่ในข้อนี้เนาะเราเลือกช็อกโกแลตนะคะ ที่มันนับไม่ได้ก็จะต้องเป็น is เนาะ a lot of chocolate is mixed with butter ถูกเอาไปรวมกับเนยนะคะ เพื่อมาทำเค้กนั่นเองอ่ะโอเค อันนี้ง่ายๆนะคะ ไม่ยากคือไม่อยู่ที่อันนี้นาน เพราะว่า lots of คือแบบได้อยู่เนาะก็ผันตามนามปกตินะคะ เราไปดูที่อันถัดไปกันดีกว่า ไปต่อนะจ๊ะ ไปต่อเลยแล้วกันนะคะอันถัดไปคือ all none แล้วก็ no ค่ะสามตัวนี้เนาะทีนี้ไอ้พวกนี้ก็คล้ายๆกับตัวข้างบนเนาะวันนี้ที่เราดูกันเนี่ยจะเป็นตัวที่ผันตามนามทั้งหมด นามเป็นอันไหน verb ผันแบบนั้นเห็นไหมคะ all แปลว่าทั้งหมดเนาะ none แปลว่าไม่เลย และ no ก็คือไม่เลยเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูตามตารางดีกว่านะคะ เพื่อความง่ายต่อชีวิตเราเนาะเริ่มจากอันแรกค่ะ คือ all กับ all of โอเคไหมคือ all กับ all of นะคะทีนี้เนาะตัวเนี้ยเดี๋ยวนะ ถูกแล้วนะคะ all กับ all of เนาะ all กับ all of เนี่ยค่ะ จะบวกกับนามที่นับไม่ได้ก็ได้ เช่นพี่บอก all my love หรือ all of my love นับไม่ได้ถูกปะพอนามมันนับไม่ได้ verb มันก็เป็นเอกพจน์ค่ะ all of my love for you is limited เห็นปะเออ all my love for you is limited verb นามคือ love ที่นับไม่ได้ แล้ว verb ก็คือเอกพจน์เหมือนกัน เห็นปะแค่นี้เลย ถ้าเราจำกฎได้ว่าเฮ้ยมันผันตามนาม มันจะง่ายมากเห็นปะนะคะหรือข้างล่าง all of my money my money นับไม่ได้อีกแล้ว all of บวกนามนับไม่ได้ verb ก็ต้องเป็น verb ที่เอกพจน์เหมือนกันค่ะ all of my money is still not enough เงินเดียวทั้งหมดที่ฉันมีก็ยังไม่เพียงพออยู่ดีเห็นป่ะทีนี้เหมือนกับตัวข้างบนที่เป็น plenty of เนาะคือมันบวกได้หมดเลยอะนอกจากตัวที่นับไม่ได้มันบวกนับได้พหูพจน์ก็ได้ อุ๊ย ถ้ามันบวกกับตัวที่เป็นนามนับได้พหูพจน์นะคะ เช่น all my cars, all my houses เงี้ยนะคะ มันก็จะผันตามนามเนาะว่ามันก็จะเป็น verb พหูพจน์ พอนามมันมาเป็นพหูพจน์ verb มันก็เป็น verb พหูพจน์เนาะ ตัวอย่างประโยค all my children my children คืออะไร my children คือนับได้พหูพจน์เนาะ verb คือ hate ค่ะ เกลียด เกลียดพาสต้า ไม่ชอบพาสต้า ไม่ชอบเส้นสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ hate เนาะ hate ก็เป็น verb พหูพจน์ เห็นปะพอ hate ไม่เติม s มาให้เรา ถ้า hate เติม s คือเอกพจน์ hate ไม่เติม s คือพหูพจน์โอเคไหมนะลองดูตัวอย่างต่อไป all of my houses เหมือนเดิม houses คือนามนับได้พหูพจน์ are being fixed กำลังถูกซ่อมอยู่นะตอนนี้เห็นปะ are คือ verb พหูพจน์โอเคไหมดังนั้นใจความ key away คือผันตามนามค่ะ ผันตามนาม ถ้านาม all of my water, all of my drink, all of my juice verb เอกพจน์เพราะมันนับไม่ได้ แต่ว่าถ้านามเป็นแบบ all of my houses, my cars, my children อะไรก็ตามที่นับได้และเป็นพหูพจน์ verb ก็เป็นพหูพจน์เหมือนกันเนาะ เป็น are เป็น have เป็น were หรือเป็น verb ที่ไม่เติม s ต่างๆ โอเคไหมนะคะ ได้นะได้นะไปต่อนะคะ ไปต่อที่ none none น่ะแปลว่าไม่เลยโอเคไหม none น่ะแปลว่าไม่เลย none of เนี่ยแปลว่าไม่เลยนะคะกฎเดียวกันกับข้างบนเนาะกฎเดียวกันกับข้างบน ขอลบอันนี้นะยุ่งเหยิงนะคะทีนี้นะคะก็กฎเดียวกับข้างบนพี่ขออธิบายคำว่า none ก่อนละกัน none ที่อยู่เดี่ยวๆเนาะปกติอะเวลาที่เราบอกว่า ดูตัวอย่างนี้ค่ะ ดูตัวอย่างนี้ ดูตัวอย่างบ้างเนาะถามว่า which pen did you like best แกชอบปากกาอันไหนที่สุดนะคะ พี่บอก none ไม่ชอบสักอันนึกออกไหมแต่ว่า none เนี่ยค่ะ มันเป็นการแทนนามไปอยู่ในตัวนึกออกไหมพี่ไม่ได้บอกว่า no pen no one pen no two pen ใดๆ พี่ไม่ต้องพูด pen ซ้ำพี่พูดแค่ none จบนึกออกไหมถ้าเห็น none เดียวๆ เท่ากับมันแทนนามไปแล้วโอเคป่ะดังนั้น none นี่คือ อ๋อ กูไม่ชอบสักอันจ้ะเนี่ยไหมกูไม่ชอบสักอันนะคะ ทีนี้ถ้าพวก none of ล่ะ none of ที่แปลว่าไม่มีสิ่งใดเลย ก็กฎเดียวกับข้างบนนะคะ ถ้า none of บวกนามนับไม่ได้เนาะ verb ก็เป็น verb เอกพจน์เนาะเช่นอะไร none of the milk is left none of the milk is left เนาะไม่มีนมอันไหนเลยที่เหลืออยู่เห็นไหมนมนามนับไม่ได้ is คือ verb เอกพจน์เห็นไหมแค่นี้เลยนะคะ ถ้าเป็นอื่นๆที่เป็นนับได้พหูพจน์ล่ะอ่ะก็ได้ เช่น none of the film หนัง none สะกดถูกป่าวะ ผิด เออ ไม่สะกดถูกแล้ว <laughs> โอเค พี่สะกดคำแย่มากค่ะ โอเค none of the films เนาะ ไม่มีหนังเรื่องไหนเลยอะไรดีอะ none of the films are interesting นึกออกไหมไม่มีหนังเรื่องไหนเลยที่น่าสนใจ films เป็นพหูพจน์ verb ก็ผันตามนามค่ะ are interesting none of the films are interesting เออ ได้ไหมดังนั้นอันนี้ก็คือดูนามเป็นหลักเนาะ นามนับไม่ได้ verb เอกพจน์นามนับได้พหูพจน์ verb ก็ตามมาไป verb ก็เป็นพหูพจน์โอเคป่ะนะคะโอเคไหมทีนี้พี่ว่าดูตัวอย่างอันนี้จะเห็นชัดนะคะ ตรงที่เขาให้มาว่า I'm always looking for inspiration เนาะฉันเนี่ยกำลังมองหาแรงบันดาลใจอยู่ตลอดเวลาเลย None ever comes แต่มันไม่มาสักทีนะ none เนี่ยเห็นไหมคนแบบไม่มี of อะมันคือแทนนามไปแล้ว none เท่ากับ no inspiration นึกออกไหมแทนนามคือ inspiration ไม่มีแรงบันดาลใจมาเลยว่ะทีนี้เราจะเห็นว่า inspiration อะแกมันนับไม่ได้เว้ยแรงบันดาลใจหนึ่งแรงบันดาลใจสองมันนับไม่ได้เดี๋ยววะพอนับไม่ได้ปุ๊บ verb มันเป็นเอกพจน์เห็นปะ none ever comes verb comes คือเป็นเอกพจน์ทันไหมทันไหมเพราะว่าแทนนามที่นับไม่ได้คือ inspiration โอเคไหม none ever comes นะคะ ทีนี้อันนี้อาจจะยังงงอยู่ ลองดูตัวอย่างถัดไปเปรียบเทียบเนาะ She's bullet นี้นะ she's always looking for ideas นะคะเธอกำลังมองหาไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอเนาะทีนี้เราจะเห็นว่าตัวไอเดียทุกคนนะคะตัวไอเดียมันเติม s มันนับได้เว้ยแก มันนับได้เนึกออกไหมทีนี้เขาเอามาเขียนข้างล่างว่าอะไรเขาเอามาเขียนข้างล่างว่า none ever come เออเห็นความแตกต่างปะคือ none เนี่ยมันคืออะไร มันคือไม่มีไอเดียไหนมาเลยเนึกออกไหมซึ่งพอเราได้ none อะแทนไอเดียที่มันเป็นพหูพจน์แล้วอะเนาะ come เนี่ยค่ะ มันก็เลยผันตามนามก็เลยเป็นพหูพจน์ เออ come ก็เลยไม่เติม s none ever come ของอันล่างอะแทน no ideas ที่เป็นพหูพจน์ verb ก็เป็นพหูพจน์เนอะว่าแต่อันข้างบนน่ะที่ come เติม s อะแทน inspiration ที่นับไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยเป็นเอกพจน์นึกออกไหมคะดังนั้นกฎง่ายๆ คือผันตามนาม เออ ผันตามนาม อ่ะ โอเคไหมถึงตรงนี้ใครยังทันอยู่ขอ reaction หน่อยค่ะ <laughs> ขอ reaction อีกแล้ว ไม่ทันเหรอกรีด โอเค โอเค ได้ น้องให้ reaction มาแล้ว ถ้าไม่ทันมีคำถามตรงไหนไหมจ๊ะ เออ สงสัยหรืองงตรงไหนอะไรไงไหม เหมือนเดิมนะคะ เวลาอ่านตารางเนาะอ่านแนวนอนนะคะ อ่านแนวนอน เช่น none เนี่ยบวกนามนับไม่ได้ใช่ไหม verb จะเป็น verb เอกพจน์อย่างเงี้ยนะคะ อ่านแนวนอนแบบนี้เนาะ ถ้าเกิด none บวกกับนามที่นับได้พหูพจน์ verb ก็จะเป็น verb พหูพจน์นะคะ เออ อ่านเป็นแนวนอนไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคำว่า no นิดเดียวนะคะ no ไม่ยากเนาะ no เนี่ยค่ะ ไว้ปฏิเสธนาม เวลาที่เราบอกว่าไม่มีอาหารเหลืออยู่เลย ไม่มีข้าวเหลืออยู่เลย ไม่มีอะไรก็ตามมาที่เป็นนามนะคะ ก็ no ก็บวกได้ทั้งคู่ บวกได้ทั้งนามนับไม่ได้ แล้วก็บวกได้ทั้งนามนับได้พหูพจน์เนาะเราไปดู I think she has no money at all เธอไม่มีเงินเหลืออยู่แล้วเห็นปะ money คือนามนับไม่ได้นะคะ ทีนี้ถ้าบวกกับที่นามนับได้พหูพจน์ล่ะนะคะ อันนี้จะเป็น we have no pencils พหูพจน์เห็นไหมเติม s นะคะ we have no pencils left แบบเนี้ยเออก็ได้นะคะดังนั้นเติมอันไหนไปก็ได้เนาะส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็นการเอา no pencils แล้วมาบวก verb อีกตรงอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ตารางนี้มันเลยไม่มีนึกออกปะมันก็เลยเติมมาแค่ว่าเออส่วนใหญ่เจอ no บวกกับอะไรเนาะไม่ค่อยเจอ no ขึ้นเป็นประธานอะไรเงี้ย อ่ะนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มทำแบบฝึกหัดแหละข้างล่างนะคะ ข้างล่างเนี่ย มีทั้งหมด 12 ข้อและรูปแมวหนึ่งตัวน่ารักนะคะ ก็คือข้างล่างให้เติม no none any แล้วก็ all โอเคไหมคือ no เนี่ยเราดูไปแล้วใช่ไหม none เราดูไปแล้วนะคะ all แปลว่าทั้งหมดก็ดูไปแล้ว ทีนี้ any อ่ะมันคือของคาบที่แล้วเนาะ any แปลว่าบางอัน any แปลว่าบางอันนะคะเนาะถ้าส่วนใหญ่จะอยู่ในประโยคคำถามกับปฏิเสธคำถามกับปฏิเสธเนาะเช่นdo you have any money? Do you have any money? แกมีเงินบ้างหรือเปล่า Do you have any money? ถ้าพี่ตอบ I haven't got any money ฉันไม่มีเงินเลย ไม่มีเงินเหลือแล้ว ดังนั้น any เห็นปะอยู่ในประโยคปฏิเสธ หรือประโยคคำถามเห็นไหมนะคะ จะแปลว่าบางอัน แต่ถ้า any อยู่ในประโยคบอกเล่า any อยู่ในบอกเล่าจะแปลว่าอะไรก็ได้ค่ะ อะไรก็ได้ เช่น I can eat any types of อะไรดี I can eat any types of chocolate นะคะ ฉันกินช็อกโกแลตประเภทไหนก็ได้นะคะ ดังนั้น any ถ้าอยู่ในประโยคบอกเล่าแปลว่าอะไรก็ได้ แค่นั้นเลยนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ตามนั้น เออเนาะ all ดูไปแล้ว none ดูไปแล้ว no ดูไปแล้วนะคะ เดี๋ยวลองทำดูได้เลยจ้ะ12 ข้อ น่ารักน่ารัก เติม no เติม none เติม any เติม all อ่ะโอเค เฉลยกันดีกว่าเนาะเรา มานะคะอันแรกเนาะ we couldn't find จุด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  open นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เปิดมาอยู่ใช่ไหมวะ โอเค โอเค เปิดมาอยู่นะอ่ะมามามา we couldn't find จุดจุดจุด open restaurant เนาะ เราจะสังเกตว่าประโยคนี้คือประโยคแบบประโยคปฏิเสธถูกไหมคะอันนั้นเราอะแบบไม่สามารถที่จะหาร้านที่เปิดอยู่ได้เลยถูกป่ะ we couldn't find any open restaurant ค่ะ อันนี้จะตอบ any เนาะทีนี้ do you have คุณมีสัตว์เลี้ยงบ้างไหมนะคะ ก็ do you have any pets เหมือนกันนะคะเออ do you have any pets มีบ้างหรือเปล่านะคะ ใช้ any เนาะข้อ 3 there are still นะคะ ไม่มีคำตอบเลยค่ะ เกี่ยวกับว่าอะไรเกิดขึ้นกับเขาเนาะ there are still no answer ค่ะ no answers about what happened to her ข้อ 4 how much milk did you buy ซื้อนมมามากแค่ไหน บอกว่าไม่ซื้อมาเลยเห็นปะมันจุดอ่ะ มันไม่มีนามดังนั้นพอไม่มีนามปุ๊บคำตอบมันต้องแทนนามไปให้เราแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ none เนาะ none ก็คือ no milk ไม่ได้ซื้อมาเลยนะคะ Sorry, I forgot ค่ะ เออ ขอโทษทีลืมนะคะ ข้อ 5 you can use จุดจุด computer in the room, all of them work เออ ข้อ 5 อะไรดี You can use อันเนี้ยเวลาที่เราทำอ่ะคือเราอาจจะต้องดูข้างหลังเนาะว่าแบบเฮ้ยมันใช้ได้ทุกเครื่อง แบตพี่จะขิดแล้วค่ะ อ๋อ เออจริง 19% ขอบคุณค่ะ <laughs> โอเค ข้อ 5 you can use เนาะ แกจะใช้คอมเครื่องไหนก็ได้ในห้อง เพราะว่ามันใช้ได้ทุกเครื่องนะคะ ก็คืออันไหนก็ได้เลยใช่ไหมดังนั้น you can use any computer หรือ all computer ดี เออ you can use any computer หรือ all computer ดี any เนาะ you can use any computer นะคะ ก็คืออันไหนก็ได้ อันใดอันหนึ่ง อันไหนก็ได้นะคะ ถ้า you can use all computer in the room อะนะคะ เราจะหมายถึงว่า เออ มันใช้พร้อมกันทุกเครื่องอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ข้อ 6 เนาะจุดๆๆอันนี้ none of the films ค่ะ Are available จะสังเกตว่าผัน are ตาม films เนาะ ไม่มีหนังเรื่องไหนเลยที่สามารถดูได้บนแพลตฟอร์มที่มันเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์เหมือน Netflix อะไรเงี้ยนะคะ ข้อ 7 we are worried ค่ะ เรากังวลมาก เราไม่ได้ข่าวคราว we've had no news เห็นไหม news คือนาม ใช่ไหมนามข่าวคราว เราไม่ได้รับข่าวคราวเลย no ไว้ปฏิเสธนามเห็นป่ะอันนั้นเราไม่ได้รับข่าวคราวเลยนะคะ เกี่ยวกับพวกเขาตั้งแต่ที่พวกเขาจากไป since they left นั่นเองเนาะ ต่อไปข้อ 8 ค่ะ ฉันไม่ได้ถามคำถามเลย I didn't ask any questions นะคะ อันนี้ในประโยคปฏิเสธเห็นไหมเออไม่ได้ถามคำถามเลยนะคะ ข้อ 9 ค่ะ How many chapters have you finished อ่านจบไปกี่บทนะคะ อันนี้ก็บอกว่า none ค่ะ อ่านไม่จบสักบทนะคะ I've had no time ฉันไม่มีเวลา ดังนั้น none ตรงนี้คืออะไร คือ no chapter นึกออกปะมันแทนคำว่า chapter ให้เราไปแล้วนึกออกไหมคะ เออไม่มีเวลาเลยไม่ได้อ่าน ข้อ 10 ค่ะ Did you have มีปัญหาอะไรไหมนะคะ มีคำถามมีปัญหาอะไรหรือเปล่า Did you have any problems นะคะ เออ มีคำถามอะไรเปล่าเนาะมีปัญหาอะไรไหม เออ11นะคะ เงินทั้งหมดของฉันที่แบบที่มันถูกเงินทั้งหมดที่เก็บมานะคะ เออไว้สำหรับเข้ามหาลัยเนาะก็ all of my money ค่ะ All of my money is saved for my university เนาะเก็บไว้เข้ามหาลัย และ 12 นะคะ จุดๆๆเด็กทุกคนในห้อง A นะคะเนาะเออจะต้องล้างเท้าล้างclean their shoes จะต้องทำความสะอาดรองเท้านะคะ ก่อนที่จะเข้า session นี้นะคะ ก็อันนี้ก็ all children ได้เลยเนาะ all children in class A need to clean เราจะเห็นว่า need เนี่ยเห็นป่ะผันตาม children นะคะ is ผันตาม money need to clean the shoe before entering the session นะคะ โอเคค่ะ ของวันนี้เนาะ quantifier ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้น่าจะเบาสมองประมาณหนึ่งเนาะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อกันครั้งหน้าน่าจะเป็น quantifier ครั้งสุดท้ายแหละนะคะ มันเหลือไม่กี่เรื่องเนาะเหลือ both either neither เนาะแล้วก็เหลือadjective ตัวนี้ให้จดเองนะคะทำเป็นตารางมาให้ โอเคค่ะเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย พี่นะไม่ข้อ 6ตอบ none ตอบ all ได้ไหมคะ อ๋อ ดูแป๊บนะ อืม อืม All of the films are available on อันนี้ตอบ all ก็ได้เหมือนกันค่ะ เออดีเลย ขอบคุณค่ะที่บอก ใช่ใช่อันนี้ตอบ all ได้เหมือนกัน เออเนาะก็เพราะว่ามันผันตามนาม ถูกป่ะ all กับ none ผันตามนามเหมือนกัน เนาะดังนั้นอันนี้ก็เลยเป็น all of the films are available ก็ได้เหมือนกัน ใช่ใช่ใช่ดีค่ะดีค่ะ เออเกือบลืมไฮไลท์ไว้หน่อย เนาะหนังทุกเรื่องนะคะ are available คือสามารถดูได้ผ่านออนไลน์แพลตฟอร์มเนาะผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ แล้วก็หรือ none of the films ก็ได้ก็คือไม่มีหนังเรื่องไหนเลยที่สามารถดูได้เนาะ none of the films are available on streaming platform ก็ได้เหมือนกัน โอเคค่ะ ของวันนี้เท่านี้เนาะของวันนี้เท่านี้นะคะ หมดแล้วเรียบร้อย จะพูดว่าอะไรวะอ๋อนั่นแหละค่ะ หมดแล้ว เออเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ ก็อาทิตย์หน้าวันพุธเนาะเวลาเดิมนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะทุกคนขอบคุณมากที่เข้ามาเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย